มาด้วย
แสดงว่าหนีน้ำท่วมมานะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ค่ะ ของเก่าเก็บนะคะ สามสิบปีที่เก็บไว้นะคะ
ขอบคุณครับอุ้ยอะไรอ่ะ แมลงทับเหรอแม่เข็มกลัดโอเคครับ
แม่บ้านอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
มันจะบินหนีไหมอ่ะ
แต่ว่าไป
ครับโอเคครับ
อยู่กับลูกชายที่นราธิวาสบินตรงมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับแม่เข็มกลัดเป็นแมงทับนี่มันจะบินหนีไหมเนี่ยจะได้ไม่ต้องติดเอาทับไปแล้วนะไม่บินนะ
ไม่เอาสารคามนะคะ ประชาสัมพันธ์กลุ่มเราค่ะ
ขอบคุณครับเพิ่งเดินได้เหรอครับโอ้โหแปลว่าปกติวิ่งแน่เลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับใกล้เลย
ค่ะแม่แม่ที่จับสลากนะคะ มอบอะไรค่ะ
ขอบคุณครับแม่
มอบอะไรค่ะ
สวยมาก
เชิญนะคะ อันนี้น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากคุณแม่ เอฟซีภาคอีสานเรานะคะ
ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณครับไม่น่าเล็กน้อยนะครับอย่างเงี้ย
สวมเหมือนเดิมค่ะ สวมเหมือนเดิม ขุนพลเพลงลูกทุ่งค่ะ ขุนพลเพลงลูกทุ่งค่ะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับโอ้โหสวยงามมากเลยอ่ามีดาบไหมแม่จะออกไปรบพอดีเลย
เดี๋ยวคราวหน้าค่ะ
นะ
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมา
คราวหน้านะดาบด้วยนะโอเคแม่
ค่ะ
โอเคเดินเดินออกไปนี่แหละ
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปสวยๆ
คุณแม่ครับหลบซ้ายหลบขวาหน่อยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปนะตรงนี้นะขาดดาบขาดดาบเอามีดในครัวก่อนก็ได้ครับมีดในครัวขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะคะ
นี่ถ้ามีช้างนี่ขี่ช้างกลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาต present ตัวเองนิดนึงนะคะ
ครับ present เลยครับเต็มที่เลยผู้จัดทำเหรอครับแม่
ผู้จัดทำ คนคนนี้คือผู้จัดทำนะคะ
ขอบคุณครับ
ทำคนเดียวแล้วก็ก็
สวยมาก
ทำคนเดียวแล้วก็ห้าพันค่ะ
มีแรงบันดาลใจจากอะไรครับแม่
คุณขุนพลเพลง
คุณพลลูกทุ่งครับโอ้โหนึกว่าดูก้านกล้วยจบสวยงามมากครับแม่สามารถพยัคฆ์อรุณเหรอฮะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหโอเคครับขอบคุณครับแม่สวยงามมากเช่นกันครับเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อนึกว่าจะถอดคืนโอเคโอเค
อันนี้อันนี้แอดมิน เอฟ ซี สาวน้อย
ตกใจนึกว่าจะถอดคืนเมื่อกี้
สสาวกุหลาบแดง
ขอบคุณครับ
กุหลาบแดง เอากุหลาบแดงแล้ว
กุหลาบแดงเหรอแม่อ่ะแม่แม่ร้องหน่อยขอบคุณครับแม่แม่อย่าลืมพาหนูไปนะหมดนี่เลยนะ ขอบคุณครับ โอ้โห สาวสิบแปดใส่แว่นได้ไง ไม่อยากเชื่อว่าแม่แปดสิบห้าจริงๆนะ
แม่อารมณ์ดีค่ะ
ตัวแม่ไม่ใหญ่ โอเค เนี่ยไม่น่าเชื่อนะ
ไม่น่าเชื่อเท่าโต๊ะเลยป่ะ
แม่ไม่เอากระเป๋าเหล็กมาซะหน่อยผมชอบมากเลย กระเป๋าเขาเรียกว่ากระเป๋าเงินเหรอกระเป๋าเงิน
อันอันนี้แม่ส่งมาจากเมืองเลย
เมืองเลยเหรอ
เจ้าภาพของ
นี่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 
วันเกิด
แม่กระเป๋ามาแล้วกระเป๋ามาแล้วกระเป๋าเหล็ก
โอ้โห
แม่แม่เก่งการเต้นรำนะลูก
ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
เป็น leader ในการเต้นรำ
กระเป๋าเหล็กค่ะ
เนี่ยเป็นอาวุธได้เลยนะแม่เวลาคนจะมาปล้นแม่ แม่เอาฟาดหน้าเลย
เอากระเป๋าฟาดหัว
ได้เลย
ไอเดียดี
โอ้ยแข็งแรงมากเลยสวยงามแม่หนักด้วยเหรอมีตังค์เยอะไหม เยอะเลยนะ เก็บไว้ให้เลยอันพูดแล้วนะ พูดแล้วโอเค โอเค
อ่าแม่แต๋วผู้ที่มีเสียงหัวเราะไม่เหมือนใครนะคะ
ครับ ใช่ ตาตึงใจตลอดครับ เราโชว์หน่อยแม่ขอเราโชว์หน่อย
แม่แม่หัวเราะชอบ
ทานโทษครับอาหารร้านนี้ใส่อะไรไปบ้าง
แม่แม่แต๋วหัวเราะอร่อย
หัวเราะอร่อยกว่าชูรสอีกแม่
เอาอีกสักช็อต
ขอบคุณครับ
ไปเลยอ่าแม่บัวทองเจ้าของงานเหมือนกันนะคะเจ้าภาพงาน
นี่ ยิ้มมุมปากยิ้มมุมปากไว้
เอายิ้มมุมปาก ยิ้มมุมปาก
ยิ้มยังไง
แล้วแม่ ช่างสังเกตจริงๆแม่ไม่รู้แม่เราจริงๆนะเขายิ้มมุมปากจริงนะ
นี่
อ่า
ยิ้ม
ผู้ผู้จัดผู้จัดงานนะอลิสา
ใช่ไหมแต่ละคนมี character แตกต่างกัน
แม่แม่แม่คะเราจะร้องเพลงต้อนรับน้องไลอันตอนนี้นะคะ
อุ้ยจริงเหรอไม่ร้องเพลงด้วยเหรอครับ
เรานี่อุไรอุไรเรามีนักร้องของของทีมงานนะอุไรแต่งเพลงมอบให้น้องไลอัน
ไหนนักร้องนักร้อง ลืมมาได้กลับดิกลับดิ
เอาร้องเลยค่ะ แต่เอาเอาเป็นเพลงของเมโลดี้ของเพลงฝากใจไว้ที่อีสานน่ะ
ที่ดูสาวนี่เพราะแช่ซอมมะลิ บอกความลับแล้ว
เชิญต้นเสียงค่ะแม่แจงใครเป็นอุไร อุไรภาษา อุไรมา อุไรมา ขอนักแต่งกลอนลงเพลงเอาค่ะ
ไหนไหนไหน จ้ะจัดเลยแม่
นักกลอนค่ะนักกลอน แม่อุไรนัก
ลองตีก่อนลองตีก่อน
หนูเอาเสียงเพลงมาเลยลูก
มาข้างๆหนูเลยแม่ ไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรตามได้ เสียงไม่มาค่อยโทรตามทีหลังได้
โทรตามเสียงด้วยนะ
เร็วค่ะจะได้ไม่ต้องเขิน
อยากดึงใจเธอไว้ที่แดนอีสานเมื่อเรานัด จัดงานสาวอีสานรวมใจได้เจอ เก็บความทรงจำภาพงามๆยามพบกับเธอ ตัวไกลได้แต่ละเมอคิดถึงเธอไม่มีเสื่อมคลาย อยากแรมรอนสัญจรตามหน้าเวที พูดจากใจ เอฟ ซี โอกาสดีๆไม่มีมากมาย เมื่อบุญนำพาให้เธอมาอีสานถิ่นไกล เสียงเพลงหวานซึ้งกินใจ ไม่อยากให้ไกลแล้วเมืองดอกคูณ แตรนแตรนแตรนไฟ ไฟโตกอยู่ตรงเสียงแคนดังข้ามโขงเชื่อมใจโยงรักไม่เสื่อมสูญสาวลำน้ำชีผูกไมตรีคู่ลำแม่มูลน้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจุนสาวเมืองดอกคูณรักเธอจริงใจ เมื่อเจอกันสัมพันธ์เราไม่เปลี่ยนแปลงไม่เคยหวั่น ระแวงหรือจะแกล้งไม่มีเยื่อใย พูดคุยสบตา จริงใจ ขอเพียงรูปคู่สักใบ ไว้แทนใจก่อนไกลจากกัน
เออ ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เอาทำนองเข้ามา
อ่า ได้หลายใบหลายใบ
พอแล้วนะคะไม่ซ้ำนะเหนื่อยแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับน่ารักมากเลยขอบคุณครับคุณแม่ครับตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่านักกรชาว เอฟซีสาร
แต่งเองเลยใช่ไหมครับ
อ่าแม่ก็แต่งกรเก่ง
โอ้โห นะฮะ
อ่าแต่งเองร้องเองค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ แต่งเก่งมาก
แต่งเก่งอ่ะ
นึกว่าศิษย์ครูสลา
อ่า ลูกศิษย์คุณสลา
ฮะถลา
อ่า
เออ อ่ะ
ชื่อน้องสลา
แต่แล้วแต่จะถลาถลายก็แล้วแต่ ขอบคุณครับแม่น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น จ้า เอาต่อเลยใช่ไหมครับแม่จะขำโชว์ไหมฮะ เนี่ย อารมณ์ดีอารมณ์ดี มายาวเลยจ้าน้องโบ เพลงช้าเลยใช่ไหม เพลงช้าเลยครับเขาขอมากับเพลงทหารอากาศขาดรักไม่รู้ใครขอมา น้องโบส่งมา ไกลสุดสายตาขอบฟ้านะ
เขาเตะแม่ยายตกเครื่องบินไป
ตกเครื่องบินเหรอก็อยู่นี่แหละอยู่ด้วยกัน
เ
อ่ะ คิดฮอดทุกคนครับคิดฮอดทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมที่มุกดาหารว่ายังอยู่เปล่าทหารอากาศอ่ะ
เครื่องเพลง น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้อง อำนาจเจริญน้องพินร้อยเอ็ดคนชื่อกระถินน้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวงามสกลสาวมนน้องคาย สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตาลชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาวอนันต์น้องบัวลำพู คิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถือ อยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้ คนที่เคยไปมาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอาย สาวบุรีรัมย์ คนนางรองชื่อจองเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงามทุกงามจำได้เสมอ ถึงนานพรากใจอดเจอแต่หูในเด้อ คิดฮอดทุกคน ขอบคุณครับ คิดฮอดทุกคนถึงโโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโกรธอยู่ วันที่เคยไปหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้อยโสธรน้องคาย สาวบุรีรัมย์คนนางรองคือจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องนายผมยังจำได้เสมอ ถึงนานพรากใจอดเจอแต่หูในเด้อ คิดฮอดทุกคน ถึงนานพรากใจอดเจอแต่หูในเด้อ คิดฮอดทุกคน เสียงดีเชียวนะ ขอบคุณครับ เสียงดีเชียว
สาวขอนแก่นไง
ฮะ ว่าวได้บ้างบ่ได้บ้าง <laughs> ว่าวได้แน่ ว่าวได้แน่แปลว่าอะไรแม่ว่าวได้ว่าวได้จริงๆว่าวบ่ได้ ทำไมว่าวบ่ได้ บ่แมน บ่แมนคนอีสานแต่ฮักคนอีสาน ว่าไปแม่ ฮะ ฟัง อะไรนะครับ วันเสาร์ร้องไห้ทำไม เอาเขาไปโกงเขาโกงไง น้องเออไปโกงเขาโกง ร้องไห้ไปด้วยเลยใช่ไหมดีเลยแม่ เสียค่าทิชชู่ให้แม่ แต่หนูเสียเงินนะเสียเงินนะเดี๋ยวเขาขโมยไปอ่ะ น้องหันหลังนะครับหันหลัง
เสื้อสวย
ใครจะร้องอันนี้ ร้องรวมกัน ช่วยกัน แล้วหนูช่วยแม่ แม่ร้องเลยแม่
บอกจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย
เพลงนี้ก็สบายใจแล้ว ว่าจะคอยและหา
เวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียว
เอาเต็มคอเลยครับ
ชื่นอุรา เมื่อมาชุมนุมพร้อมกัน
ขยับมาตรงกลางเลยทุกคน
เปรียบเช่นกัน ได้ขึ้นสวรรค์เลย
ทุกคนเลยครับมา
ร่วมบันเทิงใจละเริงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยวดูใครก็แจ่มใสดี
ได้เวลา
เข็มนาฬิกากำหนด จำใจงด เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน
คิดว่าคนไม่เห็นนะ คิดว่าคนอื่นไม่เห็นเลย อาแม่ ขอบคุณครับ ได้เวลา
เข็มนาฬิกากำหนด จำใจงด เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน
ถ่ายรูปรวมไหมครับถ่ายรูปรวมไหมครับ รวมเลย รวมเลยรวมเลยรวมเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่มีท่าเลื้อยเลย
ตัวเล็กขออยู่ข้างหน้าหน่อยตัวเล็ก
โอเคค่ะ เอาได้ยังคะ ได้ยังคะ โอเคค่ะ หนึ่งสองสาม แม่มองนะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไรอ้อ ลุกไม่รอดยังไง หาทางลุกไม่ได้